ถ้ายิ่งเก่าสภาพดีๆราคายิ่งดีแต่ยิ่งเก่าสภาพไม่ดีราคาก็ลดหลั่นลงมาผิวก็จะเปิดตรงเนี้ยหัวเข่าตรงนิ้วตรงเนี้ยก็เปิดภาพรวมตรงเนี้ยก็จะมีผิวเปิดบ้างที่รู้คือหนึ่งเลยพระเนี่ยมีการเลี่ยมมาใหม่เลยไม่ใช่พระเก่าเก็บหรอกเมื่อกี้ตอนเจอบอกว่าเป็นพระเก่าเก็บคุณพ่อค่ะพอดูพระไม่น่าใช่ฮะดูฟังไม่ค่อยน่าเชื่อ ก็บอกแล้วพระสภาพมันไม่ได้อะจะเอาแต่ราคาไม่เอาความรู้สึกดีๆเลยอย่างองค์เนี่ยภาพรวมคือพระเขาเนี่ยผิวเขาไม่เปิดเลยผิวเขาค่อนข้างตึงอันนี้คือพระที่เรียบร้อยอยู่สมบูรณ์แต่ของน้องที่เอามาวันนี้พระเขามีผิวเปิดบ้าง อมยิ้มอะไรครับ กำลังต่อราคาอยู่ครับดดีใจอะไรครับต่อราคาพระอยู่อมยิ้มดีใจ สวัสดีครับผมเอ็มหัตถ์เทพนะครับวันนี้เหมือนเดิมครับมาเช่าพระหน้าร้านครับแหมไม่รู้จะพูดยังไงนะฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูนะฮะว่าจะมีใครเอาพระมาปล่อยบ้างและแต่ละคนนะฮะจะมี action มีท่าทางยังไงและผมจะได้พระอะไรบ้างเดี๋ยววันนี้ไปดูกันครับผมเอ่ออันนี้คืออะไรครับน้องครับเอาพระมาวางแล้วก็เดินออกไป
อ่ามา
ความหมายคืออะไรครับ
เอาผ้ามาปล่อยครับ
แล้วเอามาวางแล้วก็เดินหนีพี่ไปเลย
ครับพี่
อ่าเดี๋ยวสวัสดีน้องก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับเอาพระมาปล่อยนะฮะ
ครับ
เขาบอกว่าพี่เอ็มครับผมอยากออก YouTube พี่เอ็มใช่ไหมเมื่อกี้บอกอยากลงเพจ
ครับพี่ โอ้
ใช่ไหม
ครับ
บอกได้บอกที่กล้องได้นับลงก่อนนะสปอนเซอร์เข้า อยากออก YouTube อะไรกัน เออมาอีกขวดนึง อ๋อ เอาอะไรปล่อยครับ
เอาหลวงปู่โต๊ะครับ
มีอีกไหมเหรอ
โอ้
มีอีกองค์หนึ่งไหมเหรอเมื่อกี้กำไว้อยู่ในมือ
ครับ
อยู่ไหนอะฮะ อ๋อมีเอาของไปเก็บบนโซฟาด้วยไปเลยไปเอามาเลยขอดูหน่อย
ดูไหมพี่
ดูเลย อ่าวางเลยวางวาง เอ่อน้องชื่ออะไรครับ
ชื่อชื่อเฮงครับ
น้องเฮงน้องเฮงเอาพระมาปล่อย
ครับผม
มีหลวงปู่โต๊ะ
ครับ
กับหลวงพ่อ
หลวงพ่อคูณนะ
หลวงพ่อคูณนะฮะอันนี้เป็นพิมพ์นั่งพานชนะมาร
ครับผม
ฮะใช่เหรออันนี้เป็นปั๊มเทพประธานพรนะครับเป็นเหรียญปั๊มเทพรุ่นแรกของท่านเลยนะฮะ
ครับผม ครับ
อันนี้มีการเล่นกันนะเอางี้น้องเฮงครับเดี๋ยวต้องดูราคาก่อน ว่ามีราคาเท่าไหร่บ้างครับหลวงพ่อคูณเท่าไหร่ฮะ
ครับพี่ อันนี้ตั้งไว้สามสามหมื่นอันนี้
อันนี้เท่าไหร่นะฮะ
อันนี้ยังไม่ตั้งเลยยังยังไม่ยังไม่รู้ราคาพี่
ยังไม่ตั้งเลย อันนี้พี่ จะเช่ายังไงฮะให้พี่ตั้งไหม ให้พี่ตั้งไหม
แล้วแต่พี่เลยพี่
อ่านั้นนั้นพี่ตั้งก่อนอ่าตั้งไว้ ต่อเลยอันนี้ตั้งยัง
ตั้งแล้วครับ
ตั้งไว้ฮะใครให้ใครตั้ง
ครับ ตั้งตั้งตั้งเองครับพี่
ตั้งเองนะอ่ะเท่าไหร่ครับ
ครับสามหมื่นครับ
สามหมื่นอ่ะขอดูก่อนนะฮะต่อได้ไหม
อ่าพี่ว่าก่อนพี่ว่าอะไรอ่ะ
พระคู่นี้เป็นพระปิดตาเป็นเนื้อโลหะของหลวงปู่โต๊ะนะครับก็จะมีเป็นแบบปิดตาข้าวตอกแตกกับปิดตา ใบโพเนื้อนวะนะฮะคู่เนี้ย จำนวนการสร้างคือมี ห้าพัน กับ หนึ่งหมื่นห้าพัน องค์
ครับ
นะฮะมีจำนวนการสร้างที่ต่างกันนิดนึงพระสวยๆเนี่ยเขาจะหล่อเต็มนะครับถ้าราคา สามหมื่น หล่อเต็มๆจ่ายเงินให้ แต่ถ้าแบบหล่อแบบไม่เต็มพุนๆต่อรองได้ไหม
เอ่อพี่ลองว่าอะไรครับ
เดี๋ยวขอส่องมา มีองค์หนึ่งอ่ะเนื้อหล่อมาตรงบริเวณฝ่ามือเขาเหมือนหล่อมาแล้วไม่เต็มมันพุนๆนิดนึงต่อรองได้ไหม
ว่าอะไรพี่
เอางี้กันเอาราคาเราเราบอกมาแล้วกัน
เออ
เอาถ้าถ้าพี่ต่อพี่ต่ออะไรเฮงเฮงติดตามพี่มานานไหม
นานพี่
เอฟ ซี ไหม
สี่พี่
ต้องรู้ว่าพี่จะต่อเท่าไหร่
อืมยี่ห้าพี่ยี่ห้าพี่
สองหมื่นห้าพันบาทครับจบให้ฮะ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับอ่านี่นะฮะจบไปหนึ่งรายการนะฮะนี่ปั๊มเทพประทานพรเมื่อกี้เฮงให้พี่ตั้งพี่ตั้งแล้ว
ยังพี่
อ้าวเมื่อกี้ก็ตั้ง
พี่พี่พี่ไปตั้งตั้งบนบนโต๊ะพี่
ก็นี่ก็ไม่เอาคนละตั้งเหรอ อ๋อตั้งราคา
ครับ
รุ่นนี้ปั๊มเทพเนี่ยถ้าเป็นเนื้อทองแดง <coughs> ปัจจุบันเล่นกันองค์หนึ่งหลักพันสองพันสามพันแล้วแต่ทองเหลืองก็ราคาใกล้เคียงกับทองแดงนวะเนี่ยมีพันปลายหมื่นบวกลบถ้าสมมุติเนื้อเงินนะพี่ว่าตัวเลขนะสองหมื่นบวกลบพี่ซื้อ
ครับพี่
ได้ไหม
เดี๋ยวคิดก่อนพี่เดี๋ยวนั่งคิดที่ร้านก่อนพี่
ฮะ นั่งคิดตรงนี้เหรอ
ครับพี่
เฮ้ยมือถือมีใครโทรเข้ามาบ้างเนี่ย
ไม่มีพี่ยังไม่มีพี่
ไม่มีนะอันนี้อันนี้ต้อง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 ถามใครหรือเปล่า
เดี๋ยวต้องถามพ่อพี่
ถามพ่อ
ครับเดี๋ยวถามให้พี่
อันนี้พาใครเนี่ย
พ่อพ่อ
พ่อเพื่อน
พ่อผม
อ๋อเอาเขาแกะด่วน
ได้พี่
ทำไมถึงอยากลงช่องที่เพจเอ็มเทพ
ป่าพี่ผม
FC
FC อ่ะอยากอยากลงเนี่ย
เหรอ อยากลงเฉยๆฮะ
อยากลงคู่กับพี่ด้วยแบบรูปเดียวอ่ะรูปเดียวเดียวอ่ะ
เฮ้ย จริงว่า เอาเอาคลิปเลยดีกว่ารูปเดียวไม่พอ
ครับ
ต้องปล่อยเขานะแต่คลิปนี้ออกมาหลายเกมแน่เกมแน่พ่อรู้อย่าโกหกพ่อนะ
ครับพี่
พ่อว่าไง
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้เดี๋ยวไปคิดกันพี่กลับไปคิดกันกลับไปคิดแป๊บหนึ่งพี่
ฮะ แล้วพ่อมีราคาเท่าไหร่อ่ะ
เขาเขาเขาวางไว้แล้วพี่แล้ว
บอกว่าออกกล้องวางเลยเหรอ
<laughs>
เขาแจกได้เท่าไหร่อ่ะ
ยังไม่รู้เลย
คุยหน่อยเถอะบ้านอยู่ไกลไหม
มาพี่มาจากนนท์นะพี่มาหาพี่อ่ะเป็น FC พี่
เอาก็นี่ไงก็เช่าให้อยู่เนี่ยก็ไม่ได้ว่าอะไรเหมือนแบบไม่พอใจเลยก็รู้ว่าเป็น FC ไงก็เลยต้องแบบเออคุยก็ค่อยคุยแล้วค่อยเช่าถ้าอยู่สักประมาณสามหมื่นบวกลบพ่อปล่อยไหม
อะไรพี่
ฮะ ได้ไหม
หัวเขาน่าจะไม่ไม่ไม่ไหวพี่
เดี๋ยวเขาไหวเท่าไหร่
ผมคงผมพูดตรงๆพี่คงต้องทำหมื่นกว่าพี่
สามหมื่นกว่า
ครับ
ปั๊มเทพนะ
มันมันสวยไงพี่ประเด็น
เอ่อ ปัจจุบันเนื้อเงินเขาเล่นกันเนี่ยก็มีตัวเลขแหละสองหมื่นสามหมื่นพี่ว่ามีแน่นอนแต่คราวนี้ต้องอยู่ว่ามือใครขายได้ราคาเท่าไหร่
มี ใช่พี่
ไม่รู้พี่ตั้งไว้แล้วอะ คิดอยู่คิดอยู่ต้องให้เวลาคิดอยู่คือพระบางทีเราต้องแบบมีอะไรแบบจังหวะแบบต้องคิดนิดนึงว่าจะปล่อยดีไหม
อืมพ่อพี่
เราก็ต้องให้โอกาสน้องเขาคำนวณและคิดดีๆเอางี้ไหม ให้สามหมื่น เท่าเดิมเลยเท่าเดิมเลย
ต้องขึ้นนะพี่ครับ
ฮะอะไรนะ
ที่ต้องขึ้นจริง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 อันนี้ดี
ต้องขึ้นอีกนิดนึงไม่ไหวแล้ว ยอมแล้ว ไม่เป็นไรเอาที่ปล่อยได้เพราะว่าเป็นคือนี้เป็นพระพ่อด้วยแหละคือเขาก็กลัวว่าเดี๋ยวโดนพ่อว่าถ้ามันถูกไป
อย่างเงี้ยผมไปเคลียร์เขาเองผมก็สามสิบห้าพี่
คือนี้จริงๆอ่ะพระเนี่ยถ้าเขามีการขายกันเนี่ยสามหมื่นขึ้นไปอ่ะ
ครับ
เราต้องให้ช่องว่างเขาในการปล่อยด้วยแต่ละคนปล่อยราคาพระไม่เท่ากันที่เราเห็นราคาสามหมื่นห้า สามหมื่นหก สามหมื่นเจ็ด สามหมื่นแปด แต่เป็นระยะเวลา สองถึงสาม เดือนถูกไหม
ครับ
ซึ่งจะบอกงี้ว่าบางทีเราจะไปยึดราคานั้นเนี่ยสมมุติเขาปล่อยได้ สามหมื่นแปดพัน ผมเอา สามหมื่นห้าพัน ให้พี่ไปกำไร สามพัน แต่อย่าลืมว่าบางครั้งพี่ก็ไม่สามารถปล่อยได้ราคาเท่านั้นได้
ครับพี่
แต่ละช่วงจังหวะช่วงเวลามันต่างกันเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่จะมีตัวเลขที่พี่รับได้ ถ้าเราคิดว่ามันน้อยเกินไปเราไม่ต้องปล่อย แต่ถ้าคิดว่าเออราคาเนี้ยสามารถให้พี่เอ็มเนี่ย
ได้พี่
เอาไปทำกำไรต่อได้และพี่คิดว่าพี่ไหวเนี่ยพี่จะซื้อให้ถ้าสามหมื่นนะพี่ซื้อ
สามพี่ซื้อ
แต่ว่าถ้าแบบสามหมื่นห้าแล้วให้พี่ไปกำไรต่ออีกนิดนึงพี่บอกเลยว่ามันเหนื่อยพี่ถ้ามันเหนื่อยพี่เท่ากับพี่ก็จะไม่เช่า เราคุยตรงๆอ่าโอเค เรียบร้อย
ครับ
สามหมื่นบาทจ่ายตังค์
จะผมโทรคุยให้พี่โทรคุยพ่อให้
ฮะ คุยได้ไหม
ต้องต้องลองคุยพี่
เฮ้ยจริงจังนะเนี่ย
ยังพี่
เครียดเลยนะ
เครียด
พอน้องบอกจริงจังพี่ขึ้นเลยนะ
ครับ
ขึ้นนี่คืออะไรรู้ไหมหิวน้ำหิวน้ำแป๊บนึงกินน้ำก่อนไหม
แอลกอฮอล์พี่
เออสิแซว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 น้องน้องน้องเฮงน่ารัก คุยกับพ่อก่อนนะบอกพี่แล้วกันเดี๋ยวนั่งรอนะ
ครับ ได้ ได้ครับ
โอเคถามตรงเลยนะ ให้ให้พี่บอกราคาสามหมื่นบอกอ๋อผมเช่าสองหมื่นห้าเก็บเงินเข้าเป๋าอีกห้าพันใช่ไหม
ไม่พี่แต่ว่าบอกเขาสามหมื่นแต่ว่าให้เขาให้เขา
ให้พ่อสองหมื่นห้า
อ่าแล้วผมค่อยไปเอาอีกทีหนึ่งอาจจะเขาอาจจะให้สามพันสี่พันอะไรเงี้ย
อ๋อให้ให้น้องให้น้องเฮงเอง
ให้ทีหลังครับ
ไม่ไม่ใช่ให้พี่บอกตอนนี้ โอ้สามหมื่นอ๋อในในกล้องเช่าอยู่ประมาณสองหมื่นห้าไม่เอาไหม
ไม่ไม่เอาพี่
โอ้โหนี่เป็นลูกที่ดีมากเลย น่ายกย่องมากน้องเฮงสุดยอดครับจับมือที
ครับพี่
อ่าอันนี้ได้เจ๋ง
ครับ
เอาเลยฮะ เอาพระเลยปล่อยพี่เออ
วันนี้ของแฟนก็ต้องดูไม่เป็น
เอาพระเลยปล่อยครับสวัสดีครับ
อ่าเป็นพระของพ่ออะค่ะพอดีพ่อให้ไว้เป็นเป็นสมบัติแต่ว่ามันไม่เคยได้ให้ตรวจเช็คสักทีว่าแท้หรือเปล่า
อืม อ๋อโอเคโอเคนั่นนั่นเดี๋ยวเดี๋ยวดูฐานนี้ก่อนอันนี้น่าเป็นอพิมพ์มันทาเสมานะอันนี้ยังไม่แท้นะครับ
ค่ะ
อันนี้จัมโบ้สองหรือบุโตะยังไม่แท้ องค์นี้เหรียญอันนี้เป็นเหรียญเสมาแปดรอบอันนี้เนื้อนวะหน้าเงินอันนี้ไม่แท้นะครับ ไม่แท้นะอันนี้ไม่แท้อันนี้ขาดส่วนมากจะเป็นพิมพ์พวกพิมพ์สมเด็จนะฮะ
ค่ะ
อันนี้ปิดตายังมีของของปุโตะอยู่เป็นยันดงเล็กอันนี้ก็ไม่อันนี้ยังไม่แท้นะเหรียญนี้ของหยดน้ำหลวงปู่ทิมต้องแกะดูอะฮะ
ได้ค่ะ
เหรียญนี้ขายอยู่ด้วยมันสี่ห้าหมื่นต้องแกะดูตัวตัดนิดนึงไม่รู้ว่าจะให้แกะไหมฮะ
ได้ค่ะ
อ่าเดี๋ยวฝากฝากคุณมิ้วแกะ อืมฐานนี้ก็ยังไม่ได้เช่านะครับพี่ ถ้าจะมีองค์นั้นเนี่ยลองแกะดูนิดนึงนะก็คือนั่งไล่เรียงดูนะครับพระของพี่เขาเนี่ยก็จะมีแบบ มีพระเก่าเก็บเนาะก็จะมีแบบคล้ายๆกันบ้างก็จะมีบางบางบางอย่างที่ไม่แท้ คือเรามาดูตัวตัดเนี่ยมันจะเพี้ยนไปนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันตรงตามตำราเนี่ยเราจะเช่าเราแจ้งกันก่อนนะจะไม่เสียเวลาพี่ด้วยเพราะพี่ก็เดินทางมาไกลนะฮะอย่างเนี้ยอย่างองค์เนี้ยพระเนี่ยน่าจะเป็นพระที่ทำขึ้นมาใหม่
อ๋อ
พระคือพระยังไม่แท้นะฮะแต่อย่างที่บอกว่าเราต้องดูพิจารณาเพิ่มเติมหน่อยเพราะว่าถ้าแท้เราก็จะจ่ายเงินให้ขออภัยด้วยเดินทางมาไกลเลยนะพี่เนาะขอโทษด้วยครับเสียสละเวลามาโอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับเดินทางปลอดภัยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับพี่ว่าไงครับสวัสดีครับพี่เชิญเลยครับ อันนี้มามันด้วยกันไหมเปล่าครับอ๋อแซวเล่น นี่เนี่ย มาเลยครับหนึ่งถาดสองถาด พระบางอันมงไม่แท้นะพี่
ครับ
บางองค์บวมบวม ไม่ได้เช่ากันเป็นไรไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ติดตามคุณเอฟตลอดดูดูในดูในคลิปตลอด
ดูดู TikTok ป่ะ
ดูดู
ดูช่องช่องไหนช่องปลอม
ดูคุณเอ็ม
มีดูช่องไหนก็ได้ดูได้หมดเนี่ย
ใช่ดูได้หมดขอให้เป็นคุณเอ็มผมก็ดูบางที
คือคืออันเนี้ยเนื้อเขาจะแข็งแข็งนิดนึงจริงๆเนื้อเขาจริงๆของจริงจะนุ่มกว่านี้แข็งแบบกระด้างกระด้างน่าจะยังไม่แท้ นะครับเช่าได้ก็เดี๋ยวเช่าให้นะฮะอันไหนเช่าไม่ได้ก็ไม่ได้เช่ากันนะพี่นะ
ไม่เป็นไร
โอเคครับเดี๋ยวปิดกล่องคืนพี่เขาไปนะฮะเพราะพี่เขาก็ แวะเวียนมา
ครับ
เรื่อยๆอยู่แล้วเพราะพี่ขับแท็กซี่ใช่ไหม
ใช่
ก็จะขับ อยู่แถวนี้
ก็วนอยู่ไหนแหละแวะมาเรื่อย
อ๋อ ขอบพระคุณมากครับ
ครับผม
ครับเดี๋ยวได้ออกรายการด้วยกัน
ๆอ๋อเหรอ
อ่า เป็น FC
FC FC
FC ตัวจริง
โอเค
ดึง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  คือระหว่างที่ผมเนี่ยเอาไปไหนมาสิระหว่างที่ผมเช่าพระ ท่านอื่นนะฮะ น้องเฮงก็กำลังนั่งแล้วก็คิดอยู่ว่า จะจะปล่อยพระพี่เอ็มยังไงแล้วก็อีกอันหนึ่งคือ แล้วกูจะได้เท่าไหร่ ถูกไหม หัวล้อพี่เอ็มรู้ทันจริงหรือเปล่า
ไม่พี่
เฮ้ยแววตามันโกหกกันไม่ได้น้องเฮง
เขาว่าสายตามันหลอกกันไม่ได้
กดทุกดอกแล้วบอก FC เมื่อกี้น้องเฮงก็โทรคุยกับคุณพ่อแล้ว ก็เอาเป็นว่าก็มีโอกาสได้เช่ากัน ก็แบ่งให้สามหมื่นนะฮะเดี๋ยวโอนตังค์ให้แล้วกัน
ครับพี่
น่าจะวันนี้ก็ถือว่ามีโอกาสเดินทางมาแล้วได้เช่ากัน ก็ happy ทั้งสองฝ่ายนะครับอ่ะโอเคครับ เดี๋ยวโอนเงินให้น้องเฮงเพิ่มอีกสามหมื่นโอเค ขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับผมรบกวนรบกวนกดบัตรคิวก่อนครับ ตรงนั้นนะฮะอ่ากดบัตรคิวก่อนครับ ไม่ไม่ใช่ครับปุ่มนะครับดำๆกดดำๆมากลมๆอ่ะ กดเลย โอเค เชิญครับ เอาอะไรมาปล่อยครับ
หลวงปู่โต๊ะค่ะ
เอาหลวงปู่โต๊ะโอเค อันนี้ ขอดูนี่นะฮะวันนี้มีคุณน้องนะครับ เอาพระมาปล่อยนะฮะอันนี้โทษนะเป็นเป็นพระถอดได้ไม่เป็นไรไม่ไม่พี่พี่พี่ติดมาแล้วพี่ไม่กลัวไม่กลัวโควิดเอาพระมาปล่อยเป็นจัมโบ้สองเนื้อใบลานนะครับ อันนี้เป็นเป็นเป็นพระของของแฟน ของพ่อของพ่อเอาเอาไม่ใช่ของแฟนนะอ๋อโอเคนะครับ คือนี้ องค์นี้เป็นเนื้อใบลานเนาะ อ่าต้องต้องบอกก่อนว่า เอางี้ถามราคาก่อนดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวไปไปพูดเรื่องพระเดี๋ยวหาว่าแบบเอ้ยพี่มาสวดพระหนูทำไมเลยเนี่ยหนูเอาพระมาปล่อยอย่างเงี้ยเอาราคาก่อน น้องได้ราคาเท่าไหร่ครับ
สิบสองค่ะสิบสองค่ะ
แสนสองนะฮะหลังร้านมีอีกประมาณห้าองค์ เดี๋ยวปล่อยปล่อยสักแสนหนึ่งได้ไหม ได้ไหม เอางี้อันเดี๋ยวคุยก่อนคืออย่างนี้ราคาที่เปิดมาเนี่ยไม่ไม่ได้ผิดนะบอกเลยเพราะว่าแต่ละคนก็จะมีราคาที่ตัวเองอยากได้ แต่องค์เนี้ยต้องบอกก่อนว่า ถ้าสวยๆอ่ะแสนสองปล่อยได้นะ เพราะวันนี้นะมีซื้อพระไปเปลือยมาองค์ละแสนกว่าบาทเหมือนกัน แต่คือโซนเนี่ยต้องเป็นโซนนิยมนิดนึงเนื้อเข้มๆพระได้ราคาดี เข้มๆตึงๆ นิ้วสวยๆอ่ะเดี๋ยวให้ดูนะฮะวันนี้เนี่ยเอ่อเวลาเอาพระมาปล่อยก็จะชอบมีคนถามว่าเออพี่แล้วอย่างไหนคือสวยของพี่ใช่ไหมคือเราจะได้แบบว่าเป็นบรรทัดฐานด้วย บางคนบอกเอ้ยสวยของคุณแล้วของเรากลายเป็นไม่สวยเลยอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้แบบรู้สึกไม่ดีใช่ไหมอย่างวันนี้ที่ที่เดินทางมาก็อยากจะได้หนึ่งเลย เราก็อยากได้ เออใช่ครับ น้องอยากได้เงินนะฮะเพราะฉะนั้นไม่ต้องอธิบายแล้ว อยากได้ความรู้สึกดีๆสิถูกไหม ไม่น่าจะมาทำไมอ่ะโอ้โหบอกอยากได้อะไรอยากได้เงิน พูดมาไม่คิดเลยนะเอาเงินอย่างเดียวเลย เอางี้เงินก็ได้ แต่สิ่งที่ได้กลับไปอีกอย่างหนึ่งคือ อ่าอันอันนี้เอางี้เดี๋ยวช่วยพี่ทำงานหน่อยถือน้องถือ
ถือถือ
ถือแล้วก็เวลาน้องคนนี้พูดก็ยื่นไป
ได้ค่ะ
พอดีถ้าน้องพูดก็ยื่นกลับมา
ได้ได้
ช่วยนิดนึงโอเคอ่ะอ่ะน้องคนนี้พูดปุ๊บ
ได้
อ่ายื่นมาโอเคครับ อยู่แถวนี้แหละฮะ
ค่ะอยู่แถวนี้ค่ะ
โอเค ใกล้บ้านนะฮะจะได้มีเวลาคุยนานๆนะฮะวันนี้ก็เราก็ถ่ายกันสักประมาณสามชั่วโมงครึ่ง โอเค แต่ส่วนมากคนที่มาเนี่ยส่วนมากเขาจะชอบขอเข้าห้องน้ำเคยดูป่ะ
ไม่เคย
ไม่เคยดูเลยเหรอ
โอ้พี่เข้าห้องน้ำได้ป่ะไม่ไหวแล้ว
ไปไหนครับพี่
ห้องน้ำ
เชิญแล้วพี่ นะพี่ขอเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะ ทำอะไรอ่ะ
ห้องน้ำดื้อๆเลย ใช่
คือเมื่อกี้เนี่ยจะบอกว่าพระเนี่ยมันจะมีสภาพพระถ้าสวยๆเนี่ยราคาที่เราบอกมาเนี่ยสามารถเช่าได้เลยเพราะเราจะไปปล่อยต่อได้ราคาที่ดีแต่ถ้าสภาพหย่อนลงมาเนี่ย ราคาก็จะลดหลั่งหลั่งลงมาถูกไหมเหมือนของเก่า
ไม่ยิ่งเก่ามันยิ่งมีราคาไม่ใช่เหรอ
ไม่มันต้องดูไงว่ายิ่งถ้ายิ่งเก่าสภาพดีๆราคายิ่งดีแต่ยิ่งเก่าสภาพไม่ดีราคาก็ลดหลั่งลงมาถูกไหม
ถูกค่ะ
อ่าอย่างองค์เนี้ยพระเนี่ยหนึ่งเลยพระที่เขามีความคมชัดเนื้อสีพระเขาได้หนึ่งเลยนิ้วเขาคมแล้วภาพรวมเขาเนี่ยพระเขาไม่ค่อยผิวเปิดหรือถลอกถ้าอย่างนี้เราอาจจะงงว่าเฮ้ยหนูเป็นผู้หญิงแล้วหนูจะดูรู้ไหมเดี๋ยวพี่เอาโทรศัพท์มือถือถ่ายดูอย่างองค์เนี่ยภาพรวมคือพระเขาเนี่ยผิวเขาไม่เปิดเลยผิวเขาค่อนข้างตึงเห็นไหมฮะ อันนี้คือพระที่เรียบร้อยหรือสมบูรณ์แต่ของน้องที่เอามาวันนี้พระเขามีผิวเปิดบ้างเล็กน้อย
อืม ค่ะ
จริงๆก็มีแหละแต่ว่าเราก็ไม่อยากไปมองว่ามันจะเยอะเกินไปเพราะว่าเดี๋ยวจะหาว่าเอ้ยพูดเพื่อจะมาต่อราคาหนูหรือเปล่าแต่บอกตรงนะต้องต่อครับเพราะว่าสภาพพระเขาไม่ได้
อ๋อค่ะ
ต่อราคาได้ไหม
แต่อย่าเยอะเลย
ฮะ
อย่าต่อเยอะ
ก็บอกแล้วพระสภาพมันไม่ได้อ่ะ
ให้ราคาดี
จะเอาแต่ราคาไม่เอาความรู้สึกดีๆเลย
หนูอยากได้ทั้งสองอย่าง
อยากได้สองอย่าง
ๆเดี๋ยวหามาขายใหม่
โอ้โหเอาเอาหมดเลย
หามาขายใหม่
อ่ะอันนี้นะครับอันนี้เป็นพระของน้องเขานะครับคือถ้าสังเกตนะ ผิวเห็นไหมฮะผิวเขาจะเปิดนิดนึงมีนี่ไหมอ่ะผิวเขาจะเปิดตรงเนี้ยหัวเข่าตรงนิ้วตรงเนี้ยก็เปิดภาพรวมตรงเนี้ยก็จะมีผิวเปิดบ้างเห็นไหมฮะคุณพ่อเนี่ย บูชาติดตัวใช่ไหม
เก็บสะสมไว้ใช่ค่ะ
เก็บสะสม จริงๆพระองค์เนี่ยถ้าให้เดาเลยนะ พ่อเพิ่งเช่ามา เห็นปะ เอาเรื่องจริงที่รู้คือหนึ่งเลยพระเนี่ยมีการเลี่ยมมาใหม่เลยไม่ได้พระเก่าเก็บหรอกเมื่อกี้ตอนเจอบอกว่าเป็นพระเก่าเก็บคุณพ่อค่ะ
อืม
พอดูพระไม่น่าใช่ฮะพอดูพระแล้วดูหน้าปุ๊บไม่น่าใช่อ่ะ
หน้าหนูไม่ก็คิด
ไม่เก่าเก็บความหมายคือแบบว่าเวลาเราพูดออกมาปุ๊บดูฟังไม่ค่อยน่าเชื่ออะไรอย่างเงี้ยเราลองคำนวณง่ายๆก็ได้ครับเวลาเราไปคืนเขาอะพระมันจะเหลือมันเจ็ดหมื่นกว่าบาท เหตุผลเนี่ยเขาถึงไม่อยากไปคืนแต่เขาใช้วิธีการเอามาปล่อยต่อ
อืม
นะครับแต่พระองค์เนี่ยถ้าซื้อได้นะอยู่หลักหมื่นไปปลายมากกว่าเจ็ดหมื่นกว่า เพราะไปคืนเขาเหลือเจ็ดหมื่นกว่าบาทถูกไหม อมยิ้มเลยครับ กำลังต่อราคาอยู่ครับดดีใจอะไรครับต่อราคาพระอยู่อมยิ้มดีใจเหลือเจ็ดหมื่นกว่าบาทแต่วันนี้พี่ซื้อให้แต่ราคาพี่ซื้อหมื่นไปปลายบอกก่อนเลย เพราะเวลาไปปล่อยต่อเนี่ยตัวเลขมันก็จะได้อยู่ประมาณเนี้ยปิ่มๆอยู่มาเนี้ยจะปล่อยไหมครับ
ไปไปสักเท่าไหร่อะ
จริงๆถ้าอยู่สักประมาณ แปดหมื่นห้าได้ไหม
แปดเก้า
อืมเพิ่มให้หนูอีกหน่อยนึง
สักแปดเก้าได้ไหมคะ
อันนี้เท่าไหร่นะเอาบอกดีนะเดี๋ยวจบให้เลยนะ
จริงเหรอ
เท่าไหร่ฮะ
แปดเก้าเหมือนกัน
เอางี้อยากได้แปดหมื่นเก้าเอาให้จบดีกว่าพี่ให้เก้าหมื่นโอเคไหม
โอเค
ไม่ไม่ทำงานสิ
โอเคจบจบเรื่อง
อ่า ไม่ช่วยทำงานเลยเอาเก้าหมื่นนะ
โอเค
อาจผมพี่เช่าให้แต่บอกก่อนนะอย่างที่บอกว่าพระ
ค่ะ
สภาพพระภาพรวม เราคุยกันแล้วทำไมถึงเป็นราคานี้
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าสวยๆนี้ซื้อได้
ค่ะ
โอเคไหมฮะ
โอเคค่ะ
อ่า วันนี้ ได้ทั้งเงินได้ทั้ง
ความรู้สึกดีๆค่ะ
อ่าเดี๋ยวบอกกล้องหน่อยวันนี้หนึ่งได้เลยครับ
<laughs> ได้เงินกลับบ้านแล้วก็ได้ความรู้สึกดีโอ้ไม่ใช่
เฮ้ยเฮ้ยไม่ให้เขา อย่าแย่งซีนกันดิ
ได้เงินค่ะ
ได้ความรู้สึกดีๆกลับบ้านค่ะ
เดี๋ยวพี่ยังไม่ถามเลย
ปวดหัวกินยาเดี๋ยวก็หายปวดตามร่างกายนวดได้ไม่เป็นไร
โอ้ตายแล้ว เอาใหม่นะเอางี้เดี๋ยวพี่ให้คิวสี่ สาม สอง หนึ่ง action สิ่งที่เราได้กลับไปเราได้อะไรบ้างครับ
หนึ่งได้เงินเลยค่ะ
และสองนะฮะ
ได้ความรู้สึกดีๆค่ะ
อ่าเป๊ะเหมือนเตรียมกันมาโอเคครับเดี๋ยวจ่ายเงินให้น้องเขานะฮะ แปดหมื่นเก้าพัน บาทครับ ฮะ
เก้าหมื่นค่ะ
เอาเก้าหมื่นโอเคนะฮะยังยังเล่นอีกนะอ่ะเดี๋ยวโอนตังค์ให้นะครับนิดนึงครับทำไมก่อนก่อนกลับทำไมถึงถึงแวะมาที่นี่เพราะอะไรฮะ
ตั้งใจมาค่ะ
ครับ
ใช่ตั้งใจ
มีคำพูดที่ดีกว่านี้ไหม
ไม่มีค่ะตั้งใจมาเลยใช่ค่ะ
ไม่มีแล้วฮะ อ๋ออันนี้คือพีคสุดแล้ว โอเคครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ พูดได้กินใจมากนะฮะ ใครมีพระก็เดินทางมาได้นะครับอย่างน้องสองคนนี้เขาก็ เมื่อกี้บอกความในใจแล้วตั้งใจมาค่ะ เอาสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาโอเคครับมา
มีไม้ดูสององค์ครับ
อ๋อนี่เหรอฮะด้านนี้ไม่ดูฮะ
อันนี้มันว่าจะเก็บไว้เองมันบิ่นนะครับ
อ๋ออ๋อครับ
มีบิ่น
ไม่ <coughs> มีสององค์เนอะก็จะมีสองรายการนี้นะฮะเป็นสมเด็จเก้าชั้นนะฮะอันนี้เป็นพิมพ์อกตรงกับประจำวันเกิดเนื้อใบลานนะฮะคือต้องถามว่าราคาที่เอ่อ อยากจะได้ประมาณเท่าไหร่ฮะ
วันเกิดเนี่ย ตั้งไว้ประมาณเจ็ดห้าถึงไหมครับ
มันเนื้อมันมีนิด อีกองค์หนึ่งอะฮะ
วันเกิดก็เอ้ยเอ่อเก้าชั้นก็ คิดไว้ห้าสักห้าได้ไหม
จำมันเกิดมันบิ่น
ก็พี่เอ็มว่าไงอ่ะ
เอางี้คู่หนึ่งอะอยากได้ประมาณเท่าไหร่อ่ะ
สิบสองได้ไหมครับ
หมื่นสองนะฮะเก้าชั้น อกตรง ขอเปิดตำราก่อน หลวงปู่โต๊ะพระเขามีร้อยกว่ารุ่นบางทีจำได้ไม่หมดหรอกก็ต้องหยิบหนังสือขึ้นมาเปิดดูตำราเก่าๆนะครับอย่างวันนี้ที่ผมเปิดมาเนี่ยเป็นหนังสือคัมภีร์ร้อยล้านวัตถุมงคลหลวงปู่โต๊ะ พี่มีหรือยัง
ยังไม่มีฮะ
อุ้ยอย่างนี้พี่ต้องซื้อแล้วจะหมดแล้วนะ
ในหนังสือนี่ดีครับผมดูมาจากใน
ครับ
อ่าใน TikTok อ่ะ
อ๋อเวลาที่แบบรีวิวใช่ไหม
มันก็สามารถสามารถ สแกน คิว อาร์ code แล้วก็ขึ้นเป็นวิดีโอได้เลย
ครับ มีโอกาสที่ดี
คงจะต้องซื้อแล้วครับ
จัดไปพี่เดี๋ยวผมเช่าพระพี่ พี่ซื้อซื้อผม
ครับ
วินวิน
วินเลยครับโอ้โหมือสั่นเลย
จับมือเลยพี่ โอเคสนใจนะฮะทักไลน์มา แอส ไอ เอ็ม แปดเก้าแปดเก้า พี่มาหน้าร้านเนี่ยเล่ม สามพัน ถ้าผมส่งเนี่ย สามพันห้าร้อย
ครับ
อ่าบอกก่อนเผื่อทางบ้านอยากได้ หมื่นสองพัน
ครับ
จ่ายเงินให้พี่ครับ
ครับ
อ่าขอบพระคุณมากครับพี่อ่าโอเคนะผมโอนตังค์ให้พี่ก่อนอ่าโอเคครับพี่หนังสือด้วยครับพี่ขอบคุณมากครับ
ครับ ครับผมครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณก็หมดไปอีกหนึ่งวันนะครับในการรับเช่าพระของผมนะฮะวันนี้ก็สนุกเลยนะครับแต่ละคนที่มาก็ขอบคุณมากๆครับที่เข้ามาพูดคุยมาสร้างสีสันให้คอนเทนต์นะฮะมีความสนุกสนานนะครับแต่ละวันเนี่ยเราก็ไม่รู้หรอกว่าจะมีใครเข้ามาบ้างนะครับแต่ทุกๆครั้งที่มีการถ่ายทำคอนเทนต์มีคลิปอย่างนี้นะฮะผมก็สนุกและมีความสุขนะฮะไม่รู้ว่าเพื่อนๆพี่ทุกท่านทางบ้านเป็นเหมือนผมหรือเปล่านะฮะถ้าคิดเหมือนกันอย่าลืมนะฮะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะวันนี้ผมเอ็มหัตถ์เทพต้องลาไปก่อนนะเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม